รถมือสองสวยคัดเกรดต้องที่นี่ทออโต้ครับ ดูภายใน FORD EVEREST นะครับเข้ามาใหม่วันนี้เลยนะครับเป็นปี 2020 นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo นะครับเป็นรถบ้านประวัติศูนย์นะครับสีดำด้วยนะประเด็นนะหล่อมากนะครับคันนี้เสนอขายในราคานะครับ 859,000 บาทนะครับ 859,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ 859 ป้ายแดงมือเดียวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับวันนี้อยู่ผมเนทออโต้นะครับวันนี้มีรถสวยๆเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวรถครอบครัวนะครับหรือรถ PPV นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เด็ดมากๆนะครับเป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะครับเพิ่งไปซื้อมาเมื่อตอนช่วงเช้านะครับ ไปซื้อมาเองขับมาเองนะครับรถคันนี้เป็น Ford นะครับ Everest นะครับเป็นตัว 2.0 Bi Turbo นะครับเป็นรุ่นสปอร์ต นะครับเป็น Ford 2.0 Sport นะครับปี 2020 นะครับตัวรถยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยวทะเบียนอันนี้คืนนะ ครับอันนี้ทะเบียนนี้ถอดคืนนะครับเดี๋ยวทะเบียนใหม่เป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับวันนี้เจ้าของเดิมเขาติดทะเบียนประมูลมานะครับเป็น Ford Everest นะครับ 2.0 Bi Turbo นะครับรถปี 2020 นะครับรถปี 2020 warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับ5 ปี150,000 5 ปีนะครับ warranty ยังเหลือนะครับ5 ปีนะครับด้านหน้านะฝากระโปรงมีโลโก้ Everest อยู่นะครับแล้วก็ ตัวกระจังนะเปลี่ยนมานะครับเปลี่ยนมาจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะครับตัวนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ standard นะแล้วก็แค่มีล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กแล้วก็ยางใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยนประกันชั้นหนึ่งเพิ่งต่อนะภาษีพรบหมดปีหน้าหมดเลยนะครับเป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะครับรถสวยๆผมขับไปเองก็บอกเลยว่าขับดีมากๆนะครับไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับด้านในเป็นโคม นะครับเป็นโคมสีดำนะครับแล้วก็มีหลอดไฮโดรเจน นะครับข้างในสวยๆนะครับไฟตัดหมอกนะครับเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ นะทะเบียนเป็นสระบุรีนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพนะครับแล้วก็ป้าย ประมูลนี้ถอดคืนเขา นะครับเดี๋ยวผมบอกราคาก่อนเลยนะครับฟังแล้วตกใจแน่นอนรถปี 2020 นะครับปี 2020 นะครับเราเสนอขายในราคา 859,000 บาทนะครับ859 เลขไมล์ 170,000นะครับเป็น 2.0 Bi-Turbo นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับเทอร์โบคู่ นะครับ นะเกียร์ 10 speed นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed ของ Ford นะครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับยางก็เป็นยาง all terrain นะครับเปลี่ยนมาใหม่นะครับชื่อยางอะไร Raptor All Terrain นะปี 2020 สัปดาห์ที่ 44 ก็คือเป็นยางปลายปี นะครับผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่นะครับเจียจานให้เรียบร้อยนะครับข้างใน นะครับนี่สวยๆนะครับนี่ลายริ้วรอยนะครับข้างในดูจานเบรกใหม่ๆเลย นะครับยางเป็น all terrain ปี 2020 นะครับสัปดาห์ที่ 44 ต้องบอกว่าตัว Ford Everest เนี่ยเป็นรถ PPV ที่ช่วงล่างนี่ต้องบอกว่าโคตรสุดนะครับ ผมไปซื้อที่สระบุรีนะครับแต่นัดเจอเจ้าของที่วังน้อย นะครับก็พอซื้อเสร็จขับรถคันนี้กลับมาก็มามอเตอร์เวย์ยาวเลยนะครับก็ได้ทดลองเกียร์ทดลองระบบ handling อะไรต่างๆนะครับผมบอกเลยว่า perfect นะครับเลขไมล์ 170,000 กิโลนะครับกับตัว Ford Everest 2.0 Bi Turbo นะครับเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับเป็นรุ่นสปอร์ตเป็นรุ่นพิเศษนะครับปกติมันจะมีตัวไทเทเนียมนะครับ นะคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนะครับเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อหลัง นะครับ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับสามารถเปิดจากรีโมทคันนี้กุญแจ smart keyless ครบ2ดอกนะครับรถเข้าศูนย์ตลอด นะครับเข้าสู่ระยะสุดท้ายก็คือ 169,000 กิโลนะครับเลขไมล์ปัจจุบันคือ 170,000 กิโล นะครับรถเพิ่งเข้าศูนย์มานะครับเหตุผลที่เจ้าของเดิมเขาขายเพราะว่าเขาไปจองตัว Ford ตัวใหม่ไว้นะครับตัว Everest ตัวใหม่ที่เป็นหน้า F150 นะครับก็เลยเปลี่ยน นะครับคันนี้ก็เลยนำมา ส่งต่อนะครับจริงๆเป็นรถคนรู้จักกันนั่นแหละนะครับเขานำมาส่งต่อให้ไปดูแลนะครับกับ Ford Everest 2.0 Bi Turbo ตัวนี้ นะครับราคา 859,000 บาทผมเลยว่าโคตรถูกนะถูกสุดๆนะครับ ฝาท้ายก็เป็นเปิดไฟฟ้านะครับจะเปิดจากรีโมทหรือเปิดเป็นมือก็ได้นะครับอันนี้ผมเปิดใช้มือเอื้อมลงไปเปิด นะครับภายในก็จะเป็นพรม diamond cut นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุดนะขออภัยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุดนะครับซ้าย2ขวา2นะครับ4จุด นะครับตัวนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะสวยๆเลย นะครับดูชุดช่วงล่างด้านล่างดิรถวิ่งอยู่ทางสระบุรีอย่างเดียวเลยนะครับสระบุรีอยุธยากรุงเทพนะครับไม่ได้ไปลุยทะเลอะไรเลยนะช่วงล่างอย่างนิ่มนะ handling อย่างดีพวงมาลัยอย่างเบา นะครับขับง่ายมากๆสำหรับตัว Ford Everest นะครับอุปกรณ์นะครับเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบหมดนะครับโครงสร้างตัวรถไม่มีกระทบ นะครับเดิมๆ 100% นะครับ นะที่เขาเลือกหมุดที่เขาเลือกตัวด้ายพรมสีนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันมีเหตุผล นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมเหตุผลมันจะ match กับด้านหน้านะครับเพราะว่าตัวสปอร์ตเนี่ยตัวขีดเส้นด้ายมันจะเป็นสีนี้นะครับเขาเลือกตัวพรม diamond cut สีนี้มานะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถแต่ว่าตัวเส้นด้ายตรงนี้มันจะเป็นด้ายเดียวกับที่อยู่ตรงคอนโซลด้านหน้านะครับมีเหตุผล นะครับโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะครับเป็นองค์เม็ดอาร์คเดิมหมด นะครับตัวรถไม่มีพลิกคว่ำตีลังกาจมน้ำชนหนักนะดูโลโก้ฟอร์ดยังอยู่เลยนะครับคันนี้มันเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับมันไม่ใช่เครื่อง 2.2 หรือว่าเครื่อง 3.0 นะครับ มันเป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับ bi-turbo นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นตัวเทอร์โบคู่ นะครับอัตราเร่งดีแน่นอนนะครับทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะครับเกียร์อัตโนมัติ 10 speed ดูกระจกเดิมทุกบานนะครับกระจก Ford Ranger นะครับภายในเนียนกริบนะครับมีตำหนิตรงเดียวก็คือเบาะคนขับขาดแค่นั้นเองนะครับ นะส่วนใหญ่ใช้คนเดียวนะขับคนเดียวนะครับดูแผงประตูนะครับไม่มีรอยเลยนะดูความเงา นะครับ นะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับดูความเงานะเพราะว่ารถอ่ะใช้คนเดียวจริงๆนะดูนะครับปกติช่วงนี้จะมีรอยถ้าใครใส่แหวนหรือใส่อะไรเปิดปิดประตูตรงนี้มีรอยหมดนะครับแล้วก็ หนังที่บุมาเนี่ย ดูดิใหม่เอี่ยมเนี่ยสีเดียวกับตัวพรมที่ผมบอกนะ มันมีความ match นะแล้วก็รถดูหล่อดูดันลงตัวนะครับกระจกไฟฟ้า4บานนะครับออโต้บานคนขับนะครับมือเปิดก็จะเป็นสีเทานะครับแล้วก็สีแบบ สีเขาเรียกว่าสีลมแบบสีทองนะเป็นสีไฮโซ นะครับตัวนี้เป็น central lock นะครับแล้วก็มี tweeter อยู่ตรงนี้ นะครับตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะภายในกว้างสะอาดนะครับสำหรับตัวสปอร์ตนี้ไม่ได้มีซันรูฟนะตัวสปอร์ตนะครับ นะเป็นรุ่นพิเศษเขาทำออกมาเป็นรุ่นพิเศษตัวสปอร์ตก็คือเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อนะมันพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นชุดแต่งสปอร์ตรอบคันนะแล้วก็ตัวเป็นที่เป็นพัฒนาเครื่องยนต์ตัวใหม่ นะครับเป็น 2.0 Bi-Turbo นะครับนะต้องบอกว่าอัตราเร่งเนี่ยสุดยอดนะครับเร่งดีนะโครงสร้างเดิมนะครับดูเม็ดองเม็ดอาร์ก็ดูแถบสีตรงนี้นะครับเดิมหมดนะครับรถป้ายแดงมือเดียวนะครับมี book service ครบนะครับเข้าสู่ล่าสุดก็169นะครับเพราะว่า เช็คมาเมื่อสักครู่นะครับก่อนมารีวิวนะดูตัวเบาะนะครับไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับนุ่มๆ นะครับ ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหม เจ้าของอ่ะเขาเพิ่งจะมีลูกนะยังไม่ได้แบบมีคาร์ซีทมี ลูกมานั่งข้างหลังนะครับตัวเบาะแถว2ในห้องโดยสารตอนนี้ก็จะดูเรียบร้อยนะครับแล้วก็สะอาด นะครับแอร์ก็จะมีแอร์แบบ3ตอนเลยนะครับแล้วก็กุญแจ smart keyless ครบ2ดอกนะครับพอมาถึงฝั่งคนนั่ง นะครับพอฝั่งคนนั่งเบาะเป็น manual นะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ scuff plate มีไฟนะมีคำว่าเอเวอเรสต์อยู่ นะครับราคา 859,000 บาทนะครับราคา 859,000 บาทนะครับดูซอกประตูเสา A เสา B นะครับเดิมๆแบบนี้นะครับเราการันตีโครงสร้างอยู่แล้วนะครับตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับ ขนาดฝั่งนี้เองก็ดีนะดูนะครับไม่มีรอยเลยนะครับไม่มีรอยเลย นะครับ ใหม่ๆนะเพราะว่ารถส่วนใหญ่เขาใช้คนเดียวนะเขามีรถหลายคันพอสมควรนะครับเขาก็เลยส่งต่อคันนี้มานะครับเราก็เลยเสนอขายในราคาประหยัดซื้อเงินสดไม่มี VAT นะครับ 859,000 บาทนะครับหน้าจอเป็น touch screen นะครับ Android Bluetooth Apple CarPlay ได้หมด นะครับ ระบบแอร์เป็น manual ระบบแอร์เป็นออโต้นะครับเป็นออโต้แบบแยกอิสระซ้ายขวานะครับเป็น dual zone แล้วก็มีไล่ฝ้าทุกอย่างนะครับ power outlet 2 จุด USB 2 จุด นะครับแล้วก็มีตัว traction control นะถ้าเป็นตัวที่เป็นไทเทเนียมอะไรต่างๆมันจะมีพวก diff lock ขับ 4 โหมดการขับขี่มากมายนะแต่ว่าตัวนี้เป็นรถโหมดสปอร์ตก็ได้การเขาก็ปรับจูนเกียร์มาระดับหนึ่งนะครับจากศูนย์นะครับ Ford Ranger ไอ้ Ford นั่นเองนะครับเพราะมันทำให้อัตราเร่งดีมากๆนะครับรุ่นที่เป็นEVEREST Sport นะครับเขาจะสกรีนที่เบาะไว้นะครับมันจะแตกต่างจากตัวธรรมดา นะครับ นะสำหรับใครที่สนใจนะครับในตัวรถครอบครัวนะรถ PPV ของค่ายนะครับตัว Ford Everest นะครับผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็คันนี้เขาไปติดตัวเวลาล็อกรีโมทปุ๊บกระจกจะพับนะครับถ้าเป็นตัวปกติกระจกมันจะไม่พับ นะครับภายในสวยกว้างสะอาดเลยนะครับเนี่ยมีตรงเดียวนะครับที่ต้องแก้ไขนะครับก็คือตัวเบาะคนขับ นะจริงๆคนขับตัวไม่ได้ใหญ่นะแต่เขาใช้งาน ค่อนข้างใช้รถคันนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับรถตรงอื่นไม่ช้ำนะมีแค่ตรงเบาะตรงนี้ตรงเดียวเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมี cruise control นะครับสามารถควบคุม Entertainment หรือว่ารับสายวางสายล็อกความเร็วได้หมดไฟหน้าก็จะเป็นแบบนี้ที่เปิดที่ปิดต่างๆนะครับเราสั่งได้เลยนะครับมีปุ่มเปิดฝาท้ายไฟตัดหมอก นะครับ นะตัวนี้เป็นตุ่มปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 170,000 กิโลนะครับ 170,000 กิโลนะครับผมบอกเลยว่าสวยคุ้ม นะสวยคุ้ม นะครับ 172,000 โอ้โหแสงสว่างมองไม่เห็นแน่เลย นะครับ 172,000 กิโลนะครับเดี๋ยวผมส่งรูปภาพให้ดูเพิ่มเติมอีกทีนึงนะแสงมันน่าจะสว่างมากนะครับนี่ 172147 นะครับนะไมล์แท้ประวัติศูนย์นะครับไมล์อาจจะขยับสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่า รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับสบายใจสบายใจหายห่วงนะครับ นะรถสวยมากขับดีจริงๆนะเป็นรถที่เป็นเกียร์ อัตโนมัติ10 speed นะเป็นรถ PPV สมัยใหม่นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมถึงเป็นเกียร์10 speed นะครับมันช่วยซับแรงกระชากแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองได้เยอะนะครับจากปกติเป็นเกียร์6 speed 7 speed นะครับมันจะมีจังหวะต่อเกียร์นะครับอย่างเช่นคิดง่ายๆอย่างเช่นตัว Fortuner แล้วกันนะรถครอบครัว นะครับ มันจะมีจังหวะต่อเกียร์อะไรต่างๆนะครับคันนี้ก็เป็นฝาค้ำโช้คไฟฟ้าไอ้ค้ำโช้คไฮดรอลิก นะครับตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาเนาะยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับต้องขออภัยด้วยนะผมรีบมารีวิวก่อนนะเพราะว่าราคาดีมาก นะครับ 859,000 บาทนะครับ 859,000 บาทกับเครื่องยนต์ตัวใหม่ 2.0 Bi-Turbo นะครับ รถสวยเนียนนะครับรถสวยเนียน นะครับมีฝากระโปรงก็มีแกะซ่อมศูนย์นะครับทุกอย่างประวัติอยู่กับศูนย์หมดนะครับสบายใจหายห่วงนะครับใครที่ได้คันนี้ไปดูแลต่อนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับคุ้มๆนะครับกับเจ้าตัว Ford Everest 2.0 นะครับ Bi-Turbo นะครับใหม่ๆจุกๆแบบนี้นะครับรถหน่วยงานไม่ใช่รถหน่วยงานรถบ้านประวัติศูนย์นะครับรถบ้านประวัติศูนย์นะครับเดี๋ยวเราล้างปรับสภาพทำสปานะครับตัวนี้ก็เป็น ECU ของเขา นะครับปรับสปาให้ใหม่ นะครับรับรองสวยถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัว รถ Ford Everest ละกันนะครับนี่ชัดๆกันไปเลยนะฝากระโปรงเดิมนะครับผมฝากคันนี้ไว้1คันนะครับ เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับเป็นรถบ้านประวัติศูนย์นะครับทุกอย่างเคลมที่ศูนย์หมดนะครับเลขไมล์ 172,000 กิโลนะครับเราขายในราคาแบบสุดประหยัดเลยรถปี 2020 warranty ศูนย์ยังเหลือเลยนะครับ 859,000 บาทนะครับสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ